สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก วีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ปริศนาคำพูด แต่ชัดใครอุ้ม ฟังวลีกับประโยคที่พูดออกมา นั่นไม่ใช่ความลับอะไร ขอแค่จบป สี่ ถึงป เจ็ด ก็เดาออก ส่วนคนจบม สาม มศสาม ม หก ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก ทนาย ตำรวจ ย่อมรู้ชัดในคำพูด แต่ก็ทำเป็นแกล้ง เพราะผลประโยชน์ต่างๆ ต่างตอบแทน ถึงจุกอก พูดไม่ออก กระทำเรื่องตรงกันข้ามกับความจริง ยิ่งอัยการ ผู้พิพากษา ฟังแล้วอมยิ้ม นี่มันจับแพะชัดๆ ฟังกันดูเถอะ มันจะมาเอาลูกกู มันเอาลูกกูไปแล้ว เสียงโทรศัพท์ ลูกหายเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า เหมือนคิดดีป่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า และหลับให้สบายนะลูก สิบสองพฤษภาคม หกสาม แทนเงินกู้ อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ไม่ตั้งใจจะทำให้เรื่องบานปลาย กลายเป็นข่าวใหญ่ ตำรวจสั่งให้พูด น้าขอโทษ คนของคุณอยู่ที่ไหน ความหมายกว้างมาก ความจริงที่พูดไม่ได้ ถ้ายังไม่หยุดพูดจะแฉนะ อยู่นิ่งๆ ไม่งั้นจะได้ดิ้นกันทั้งฝูง คำพูดใครบ้างก็นึกเอาเอง ดิ้นกันทั้งฝูง ฝูงคือคนที่บ้านใกล้กัน คำพูดเหล่านี้ไม่เกี่ยวกับลุงพลคนบ้านไกล ลุงแค่แพะเท่านั้น สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายสมเกียรติ โรจนะวรกมลได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ฟ้ารู้ ดินรู้ ใครทำอะไรไว้ ผมสบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป ขอรับ อย่าด่ากันเลยนะจ๊ะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า เป็นกำลังใจให้ท่านทนายค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ท่านทนายนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า อะไรที่เป็นความสุขให้ทำ อะไรที่เป็นความทุกข์ให้ปล่อยทิ้ง คนเราเกิดมาอาศัยอยู่บนโลกนี้ ไม่เกินหนึ่งร้อยปี วันพรุ่งนี้จะได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหรือไม่ยังไม่รู้เลย ถัดมานะครับบอกว่าที่ไหนคะสวยจัง ถัดมานะครับบอกว่า ทะเลแห่งความสวยงาม ทะเลแห่งความดี ทนาย ถัดมานะครับบอกว่า ทนายอิคคิวพักผ่อน ถัดมานะครับบอกว่า กล่องดำนานเกินไปแล้วนะครับ ทนายผมรอดูหน้าเจ้าของเครื่องอยู่นะครับ ถัดมานะครับบอกว่า ภาพบรรยากาศสวยมากค่ะ สู้ๆค่ะคุณทนาย ถัดมานะครับบอกว่า คุณทนายอย่าเชื่อใจนอตอนะคะ เท่าที่ดูมาน่ะ ยังมีอะไรอีกเยอะ เขาพร้อมจะหักลุงตลอดเวลา เขาเงียบไปปีหนึ่งเพราะเขาดูเกมว่าจะไปทางไหน ตอนนี้เขามาถูกทางแล้ว แต่บอกเลยเขาเกลียดลุงแบบฝังลึก ถัดมานะครับบอกว่า สวยสดชื่นมากเลยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า แต่เรารักทนายนะคะ ทนายเป็นคนดีมีน้ำใจงาม ถัดมานะครับบอกว่า มาทะเลที่บ้านจิ ถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าว้าว วิวสวยมากครับ คุณทนายชอบมาก ถัดมานะครับบอกว่า สวัสดีค่ะ สวยงามมากจ้าคุณทนาย ถัดมานะครับบอกว่า การพยายามใช้ชีวิตให้อยู่รอดภายใต้สถานการณ์โควิดก็ยากแล้ว ยังจะมาหาเรื่อง ยุ่งยากวุ่นวาย คิดคำด่า มาหาเรื่องโกรธเกลียดกัน เพื่ออะไรหนอมนุษย์ อยากบอกว่างึดหลายนะจ๊ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้แคปภาพจากกลุ่ม Facebook เอฟ ซี แม่น้องชมพู่ ซึ่งเป็นข้อความดังนี้ครับ ลองนับจากวันที่ สอง มิถุนายน หกสี่ ไปจำนวน แปดสิบสี่ วัน ไม่เกินกว่านี้ที่ตำรวจจะส่งสำนวนคดีน้องชมพู่ให้อัยการ ไม่เกินกว่า แปดสิบสี่ วันแน่นอน ถ้ารวบรวมสำนวนได้เร็วกว่า ก็คงส่งสำนวนได้ก่อนครบ แปดสิบสี่ วัน รอลุ้น ซึ่งทางกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนนะครับ ได้ชี้แจงว่ากาก มันเกินไม่ได้ค่ะ กฎหมายกำหนดไว้อย่างนั้น ถ้าทำสำนวนสั่งฟ้องไม่ทัน ก็หลุดฝากขังนะคะ แล้วไม่ใช่เฉพาะตำรวจค่ะ แปดสิบสี่ วัน นี่ต้องนำส่งฟ้องศาล ถ้าตำรวจส่งให้อัยการ วันสุดท้าย ที่ แปดสิบสี่ อัยการไม่มีเวลาตรวจสำนวนฟ้อง ไม่ทันก็หลุดอีก ตามหลักตำรวจต้องส่งสำนวนก่อนหมดระยะฝากขัง เพื่อให้เวลาอัยการบ้าง ในกรณีชัยพลนี่ ถ้าไม่โอเวอร์ แซคคาไลกันเกินกว่าเหตุ ควรจะเตรียมสำนวนให้พร้อม ค่อยออกหมายจับหรือหมายเรียกและนำส่งอัยการไวๆ ไม่ใช่จงใจเตะถ่วง ให้อัยการมีเวลาน้อยในการตรวจสอบสำนวน เท่ากับส่งเผือกร้อนให้อัยการทำท่าจะกิ้วกิ้วใส่เป็นอัยการที่ทำผู้ต้องหาหลุดฝากขัง ซี เจ็ด จะอวดภูมิก็อวดดีๆ ระวังจะแหกหน้าตัวเองนะคะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าเย่คนแรกไม่มีใครกล้าแย่งมงเพราะเรามาคนแรกถัดมานะครับบอกว่ากยสิบห้ายังไม่เข็ดเหรอ เดี๋ยวฉีดวัคซีนครบสองเข็ม จะไปเที่ยวหาถัดมานะครับบอกว่า กำลังขัดเกลาอยู่ค่ะว่าจะเอาแนวไหนดีมันมีหลายเวอร์ชั่นถามทางมา แนวไหน ป้าก็ดักไว้ทุกทางเลยอะถัดมานะครับบอกว่า ขอบคุณป้ามากเลยค่ะนั่งคิดนอนคิดว่ากยสิบห้าคือใครวันนี้เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์อ๋อถัดมานะครับบอกว่าอ๋อคนนี้เหรอที่ท่านทนายอีคิวตั้งชื่อว่ากยสิบห้าความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ จดหมายถึงยายแตน แตนจ๋ากลับคืนบ้านเถอะนักขวัญพี่ ยายแตนเองต้องหนักแน่นอย่าไปหลงคำแอดคมอีชั้นหลอกแอ้วชัยพล หวังจกแจ่วเท่านั้น แตน โยบาย จูงมือแตน นำนมอึม นี่สิของแท้ ขยันทำคลิปเยอะๆนะแตน อีชั้นจะพาทัวร์ไปลงเอ้ย ชวนคนไปเพิ่มยอดวิว ใครไม่ไป จะสั่งสวแม่นปืนยิงเฟสแม่มให้กระจุย เข้มแข็งนะแตนนมอึมท่องไว้ ยึดไว้เป็นสรณะ หายใจเข้า ย่างเท้าซ้าย ท่องในใจนม หายใจออก ย่างเท้าขวาก็อึม จงกรมไปทุกวัน ไม่ว่าใครจะว่ายังไงจะค่อนอะไรยายแตนต้องไม่เป็นโรคโลหิตจาง เลือดที่อยู่ในตัวลูกทั้งสองนั่นเลือดยายแตนเข้มข้นครึ่งหนึ่งดังนั้น ไอ้พวกปากหอยปากปู นิทงนิทาน ช่างมันนะ แตนนะ เชื่ออีชั้นคนเคยอึมมาก่อน ที่แตนทำดีที่สุดแล้วไม่มีใครช่วยชัยพลได้มาก ได้ดีกว่าที่แตน ได้ทำมาแล้ว และแตนจะทำต่อไป นมอึม เป็นผลพลอยได้แตนท่องไว้ รักแตนนะจ๊ะเราจะอึมไปด้วยกัน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า แอดน่ารักที่สุดอ่านแล้วยิ้มเลยค่ะถัดมานะครับบอกว่าป้ายานยังทำอึมได้อีกเหรอสงสารหมอถัดมานะครับบอกว่า แอดน่ารักจริงๆค่ะป้าแตนอ่านแล้วคงนั่งยิ้มคนเดียวแน่ๆเลยค่ะถัดมานะครับบอกว่าอ่านไปขำไป หวังว่ายายแตนจะเห็นนะคะ ถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณนะคะป้าบุหลันที่มีความเมตตาจิตกับครอบครัวลุงกับป้าค่ะ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ แฮชแท็ก ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ ที่มาของข่าวลือว่ามีประจักษ์พยานเห็นชัยพลอุ้มน้องชมพู่ไป คือทะแนะหัวเหม่ง จากการไปนั่งแสมแพรม พามในเพจไอ้จุดจุดจุด ผู้ที่อือครับ อาเหรอ เป็นลูกขุนพลอยพยัคฆ์ ทะแนะออกโรง ยืนยันว่าหลักฐานแน่น พยานพรึบ เห็นยันอุ้มเด็กไป ทำไมทะแนะมันต้อง ทอแลเช่นนี้ ต้นเหตุมาจากข้อกฎหมายที่ทนายตั้มเคยติงไว้ ตั้งข้อหาพรากผู้เยาว์ ตามตัวบทจะต้อง มีคนเห็น กับตาว่าพรากไปจริงๆ ไม่งั้นข้อหานี้เป็นเท็จตกกระป๋องทันที ตั้งพราก ผู้เยาว์แต่ทุกคราที่ทางตำรวจแถลงจะเน้นเสมอว่าคดีนี้ยากเพราะไม่มีประจักษ์พยาน อ้าว เฮ้ย หรือพรี่ตำรวจแกง เทโพเอง กินเอง นักเลงพอวะนี่ พอเสียงลือว่าจะหลุดชั้นอัยการ เพราะหลักฐานอ่อนปวกเปียก พอๆกับ หำแอดคม ที่ต้องระดมวิธีสร้างความเชื่อมั่น ให้กองเชียร์ใจชื้น ด้วยการปล่อยข่าวลือว่ามีประจักษ์พยานเห็นการอุ้มเด็กพรากไปจะจะ ฮะ แรกก็ลือว่าน้องก๊วยเจ๋งเห็น อีฉันว่าฮะ นี่สาหัสแล้วนะ แต่ฮะหลังนี่น่ะสาหัสกว่าไปลือว่าน้องสะดุ้งให้ปากคำเมื่อครั้งเข้ากรุงเทพ ไปเข้าเครื่องจับโกหก กันว่า เห็นคนอุ้มน้องชมพู่ไปฮะ นี่บอกเลยบรรลัยจัก เพราะอะไรนะเหรอ เพราะมันจะทำให้ ปากคำของสดิ้ง ไม่น่าเชื่อถือขึ้นมาทันทีเพราะเด็กยืนยันในตอนต้นมาตลอดว่า ไม่เห็นอะไรแล้วจู่ๆจะมาเห็น ก็เท่ากับต้นๆโกหกละสิประกอบกับการหลอกเรื่องนอนหลับ มาครั้งหนึ่งแล้วแต่การหลอกครั้งนั้น มีเหตุให้เข้าใจได้ว่ากลัวความผิดกลัวโดนดุกลัวโดน คนด่าว่าติดโซเชียลจนลืมดูน้อง โกหกครั้งแรกพอให้อภัยแต่ถ้าโกหกอีกทีน่ะ คงไม่มีใครให้อภัยมันจะทำให้สดิ้งกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะ แล้วรูปคดีเสีย ดังนั้นอีฉันฟันธงว่าเรื่องสดิ้งให้การว่าเห็นคนอุ้มนั้นเป็นการลับลวงพราง ให้สอดคล้องกับข้อหาที่ถูกตั้งมาแบบแก้ผ้าเอาหน้ารอดเท่านั้น บุหรัน บาราณสี